เคิ่งเงิ่ง, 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 เคิ่งเงิ่ง อ้ายอยู่เทิง น้องอยู่เคิ่ง วางขา มันจั่งสิก้ำ มันจั่งสิเกิ่ง เกิ่งเกิ่ง เกิ่งเกิ่ง มันจั่งสิบ่เกิ่ง เด้อละเด้อ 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 เด้อพะนางเงิง เคิ่งเงิ่ง, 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 เคิ่งเงิ่ง อ้ายอยู่เทิง น้องอยู่เคิ่ง วางขา อย่าขยับขา ส่ายไปมากะโนนก้นลานั่นแหม กะโนนก้นนั่นแหมลา ให้มันอยู่เป็นแม่พญา จั่งซั้นละลา จั่งซั้นละลา เอาละ เอาละ หยุดซอยขา หยุดซอยขาได้แล้ว อ้ายสิได้เสียบถนัดชัดให้ดังจึก จึก จึก แล้วหยุดกึก กึก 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 อยู่ตรงหั้นละลา อย่าขยับขาส่ายไปมา อย่าขยับขาส่ายไปมา มันสิได้เกิ่งเกิ่ง เกิ่งเกิ่ง บ่ได้เคิ่งเงิ่ง บ่ได้เคิ่งเงิ่ง